ลุงจะพามาชมยางของกำยานนะครับเขาถามว่ากำยานน่ะปลูกกี่ปีถึงใช้งานได้ ลุงก็บอกว่า เนี่ยแค่เด็ดใบมันออกมาหนึ่งใบ แล้วมันก็มียางไหลออกมานะครับ เนี่ยนะครับแค่เด็ดใบหนึ่งใบ เนี่ยแล้วมียางไหลออกมา เราก็สามารถเอายางเนี่ย สิบหยดนะครับสิบหยดก็หมายความว่าสิบ สิบแต้มแต้มออกไปเนี่ยหนึ่งครั้งแล้วเอาไปละลายในน้ำมันแครี่ ก็คือเช่นน้ำมัน olive oil น้ำมันนู่นนี่นั่นน้ำมันน้ำมันงาน้ำมัน olive oil แล้วก็ใช้เป็นเครื่องสำอางได้เลยก็คือทาหน้าทาผิวหรืออะไรก็ได้เลย คราวนี้เนี่ยหนึ่งหยดเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราแต้มออกไปเนี่ยแล้วก็ไปละลายในน้ำเนี่ย แล้วก็ ละลายในน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ดื่มเข้าไปมันก็สามารถที่จะแก้ปวดได้ ก็แก้ปวดปวดฟันปวดเหงือกอะไรเงี้ยได้กลัวกลัวปากมันก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในปากได้ นะครับก็เนี่ยประมาณนี้เพราะว่าสรรพคุณของ น้ำ น้ำน้ำมันน้ำกำยานเนี่ยที่มันไหลออกมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะเอาไปทาแผลได้ คือหลายๆคนก็อาจจะเคยดูเรื่องที่ลุงทำคลิปเอาไว้นะครับว่าน้ำมันของ กำยานเนี่ยเขาใช้ในการ ทาผิว แล้วก็ ทาผิวแล้วก็บำรุงผิวนะครับในพระนางคลีโอพัตราในสมัยโบราณที่ใช้กัน ก็จะเอาไปทาผิวหรือทำผสมกับนมแล้วก็นอนแช่ในน้ำนมเพื่อที่จะให้ผิวนวลผุดผ่องออกมาเป็นยองใยนะ ก็นี่กะ มันก็ไม่ต่างกันกับการใช้งานแบบนี้ที่ลุงกำลังจะบอกว่าคุณสามารถที่จะเอาน้ำมันตัวนี้ออกไปแล้วก็ไปผสมกับน้ำมันงาแล้วก็ทาผิวได้เลย นะครับกันแมลงสัตว์กัดต่อยหรือก็บำรุงผิวเนี่ยได้เลยนะครับไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปทำอย่างอื่นเช่น บางคนซื้อน้ำมันมาชนิดหนึ่ง เป็นน้ำมัน body oil เป็น body oil ขวดเล็กๆนะครับขวดละยี่สิบบาทสามสิบบาทใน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 เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ พอเปิดฝาออกมาปุ๊บก็จิ้มเอาน้ำมันตัวนี้เข้าไปผสม มันก็กลายเป็นน้ำมัน frankincense ที่มูลค่าสูงแล้วก็คุณสมบัติที่เด่นได้แล้วนะครับเนี่ยก็คือมีคุณสมบัติในการบำรุงผิวดูแลผิวได้เลยนะ แล้วก็น้ำมันตัวนี้สีขาวๆเนี่ยเป็น milk เนี่ย milky เนี่ยเป็น น้ำมันของ กำยานเนี่ยเราก็เอาไปทำเป็น ชาก็ได้หรือไปผสมน้ำอุ่นดื่มก็ได้นะครับเพื่อที่จะคือไม่แนะนำให้ดื่มเยอะๆนะครับโอ้อยากจะหายเร็วจังเลยดื่มเป็นลิตรเลยอะไรเงี้ยตายห่าเลยพอดีเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นลักษณะพวกนี้ก็คือค่อยๆให้มันซึมซับเข้าไปยิ่งตอนนี้นะมีปัญหา เรื่องภูมิแพ้แล้วก็เรื่องโควิดระบาดนะครับลุงก็ใช้ตัวนี้แหละในการ drop ลงไปในน้ำอุ่นแล้วก็กาแฟของลุงเอง